สวัสดีครับ หมอนยังอยู่ดีไหมฮะ หมอนยังอยู่เนาะ ไปไหนแล้วนะฮะ แตกไปแล้ว ขาดไปแล้ว บางคนอยู่ที่พื้นแล้วผมเห็น โอ้โห ดีไหมฮะ เอาอีกไหม เดี๋ยวเรียกลงมาเลยดีไหม แต่ว่าวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆนะครับที่ ผมจะมีโอกาสได้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับร้องได้ไหม สัญญาว่าจะช่วยร้องได้ไหมฮะ ทั้งเพลงเลยนะ ถ้าเราร้องผิดห้ามโกรธนะ <laughs> โอเคไหม ถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปร้องเพลงขอแค่เธอพร้อมๆกันนะปิดซีรีส์เรื่องนี้แบบสมบูรณ์แบบให้กับนักแสดงที่อยู่ด้านบนด้วยนะฮะ ไปฟังกันเลยครับ ลืมตาในเช้าวันนี้กับโลกที่ดูเปลี่ยนไป นาฬิกาเป็นตอนเก่าร้างตอนที่ฉันอยู่ในกอด เธอยังคงนอนหลับไหลคงไม่รู้ว่าฉันคิดอย่างไร ปล่อยให้เธอได้นอนฝันดี คิดถึงตอนที่มองตากันไม่ต้องพูดอะไรสักคำ แววตาที่เธอมองฉันบอกให้รู้ว่าเรารักกัน วันเวลาที่ดีเหล่านั้นเธอจะคิดเหมือนฉันบ้างไหม หรือว่าฉันควรเก็บเอาไว้ หรือว่าฉันควรบอกไป อยากให้เธอเป็นคนสุดท้าย คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ จะไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้ยินฉันไหม โอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน น่ารักมากนะ ทุกคนเปิดแฟลชแล้วโบกมือไปพร้อมกันจะสวยมาก โอ้ยอดเยี่ยมฮะ ไม่ว่าจะเกิดอะไร ขอให้เธอเชื่อใจ ยากเย็นสักแค่ไหน ฉันและเธอจะผ่านมันไป เพราะฉันรู้ที่เราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือแค่ความฝัน และวันนี้ฉันกล้าตัดสินใจ ว่าวันนี้ฉันจะให้เธอ พร้อมกันนะ จะให้เธอเป็นคนสุด คนที่ กับฉันทุกลมหายใจ เธอไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ เธอโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจ จะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกันข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไปโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อยมือฉัน โอ้
สวยมากเลยฮะ ข้างบนด้วยนะครับ สุดยอด ข้างล่างด้วยนะฮะ พร้อมกันนะ
จะให้เธอเป็นคนสุด คนที่อยู่ด้วยกันกับฉันทุกลมหายใจ เธอไม่ทำให้เธอต้องเสียใจเสียใจได้ยินฉันไหมคนดีโอ้ เธอโลกหยุดหมุนให้เธอจำไว้ ว่าฉันคนนี้จะไม่เปลี่ยนไปให้เธอจงมั่นใจ จะมีแค่สองเราเดินเคียงข้างกันข้างกันแค่เธอรักฉันต่อไปโอ้ และขอแค่เธออย่าปล่อย มือฉัน
ขอแค่เธอจากพี่อ๊อฟ ชัยนนท์ครับ ขอบคุณพี่อ๊อฟด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ